ว่าหลุมแถวนั้นบ่มีลูดอย่างเดียวเฮ้ยอย่าได้ยินเด้อว่ามันโดดความคิดเฮ้ยอย่าได้ยินเด้อใครอยู่แปลนอยู่บ่มีเหรอวะบัดมาใกล้สิฮอดซื้อผู้ดีนางแป๋วโทร
เอาของกุ้มเนี่ยนะข้อยก็เลยเบิ่งโทรหาปกป้องมันลูกแก้วอยู่ก็หน้าบนหัวใส่แล้วนี่นี่วะ
นั่นแหละได้ยิน ได้ยินกันลูดมาเลยหลุมแถวนั้นบ่บ่บ่มีหลุมดอกลูดเปิดลูดเปิด
ก็เลยว่าแอร์สงสัยจะบ่หอดแล้วเห็นไฟแล้ววะ
อืมไม่เคยเห็นดีๆนะ
เทื่อเทื่อแรก
แนว มันมันดอกบ่หั่น
ก็พากันมีแต่กลุ่มมีแต่ดึงไว้บ่ให้ไปแม่นบ่ผู้เจ้าอะมันต้องใส่วิธีแก้วิธีหา
ก็พอเทื่อนี่เทื่อแรกแล้วยังว่าเราเป็นแนวนี้
มีแต่สิว่าเราเมาสิไปดูดตีนบ่แม่นแล้วติ
อื้อมันได้กินเหล้าอยู่บ่
แต่ยังว่าไปกินอะไรไผมาไอ้ไผมาซ้อน
ก็ยังว่าไอ้ไผมาแต่บันบากยังว่าบัด
คำว่าไผ่ไผ่บ้านบากบ่แตกบ่เคย
บ่จักบ่หามันดอก
อยู่เหนือลง
อยู่ห้องอย่างนี้มีกันอยู่นี้
มันบากก็
กินเหล้ากันแล้วอยู่
เนี่ยก็เราว่าเราว่าอะไรเนี่ยเนี่ยว่า
บ้านบางก็
กูบ่จักเอียงว่า
กูบ่จักสู
สูคือจักกู
สูคือจักกู
แต่เสียงเปลี่ยนเลยเนาะบ่
จักแล้วมันสิบ่จัก
อืม
มันสิมาแต่หูใดมันสิบ่จักมัน มันแต่สิยำคอมัน ตอนนั้นไปงานศพบันบากตาแก้วไปยืนเบิ่งไฮโลข่อยก็บ่ได้บอกผัวเนาะเฮ้ยเฮ้ยข่อยคือตาลายเขามืดเขาบ่เห็นหงก็เลยซีมให้เจะเว้าสามจบแล้วเว้า กั้นใจเว้า เป็นจังไดข่อยเศร้าล่ะ มันสิมาแล้วว่าเอ้ยซื้อมันยำคอมันก็ไม้ออกไม้ออกเลยก็บ่ไกลกัดแขวใส่มันโลด
มันจัดถือมันแมงรู้มันบ่บ่จักถือ
บ่จักซื้อคู่แม่นไปโหลดตัว
จักกูจักซื้อก็จังว่าเว้าหั่นแหละ
ที่จริงมีมียี่กำมันบากเนาะ
นั่นล่ะนั่นล่ะตอนมัน
ฮู้แล้วบัดนี้อืม
นี่
มีกำมันบากที่อยู่เนาะ
อืม
มันเมื่อแล้วบ่
ปวดพี่ก้มปวดพี่ก้มปวดพี่ก้มปวดพี่
พยาบาลแล้วพยาข่อยเอาเอาลงพยาบาลนี่กำมันบาก
กระปือร่องคือกัน
เกี่ยวเขามันมาตาย
ตายแล้วใจกรรมตายก็ง่อยอยู่น้ำบ้านนะเจ้าแต่เฮาก็เว้า เอ่ยซื้อมันก็กั้นใจเว้ากูจักมันก็กั้นแค่มันบ่มาใกล้เฮาดอก
เอ้กำพอมันบากที่กี่ไปบ้านบากที่กี่โอ้ญาตินี่ผมไปน้ำพยาข่อยได้กี่เนาะไป ไป
มันก็แม่นอีหลีล่ะบ่ย่านดอกกูจักซื้อมัน
ไปกับพ่อใหญ่ข่อยไปกับพยาบาลปืนทองที่กี่เสียงพยาบาลน่ะ ไปผมไปน้ำ ไอ้พอมีกรรมนี่กี่ยังยากก็พยไปไปเล็กน้อยเนาะไปกับพยาบาลนี่แล้วไปป่าไปที่พยาบาล
เดี๋ยวตัววิดีโอตอนแรกครับ
จำได้อยู่นี่
มีบ่
แม่นพวก
เครื่องของยายพี่บัตรมันอัดเครื่องของของเครื่องของยายพี่บัตรทีนี้ตัว
มีกรรมที่กี่เราพอมันบาที่โอ้ยเขายังย่านนะว่าไปมันบาเขายังย่านนี่ตะกี้
บ่ย่านจักเม็ดกูเฮงบ่ย่าน
ไปครับพ่อใหญ่ข่อยเลยไปกับพยาบาลแล้วมีวีซ่าอาคุ้มเหมือนว่าโอ้ย
มันที่พาตกไปทำงาน
อืมมันที่สิพาย่างเนาะ
มันที่พายา
มันสิย่างไปใส่นี่จะสิหักขามันไว้เอามันไปบ่ได้
เออมึงคุ้มเลยยังสิไปอยู่
โอ้ยตะกี้ไปอีหลีไปก็บ่ใหญ่ข่อยตะกี้มีกรรมมันบาตะกี้
ต้องไปน้ำมันมันนี่
ลูกขึ้นไปหยังบ่ยังไงบ่แม่จะตัวน้ำหมานั่งอยู่น้ำมันน่ะ
เพราะตะกี้มีกรรมตะกี้เราเป็นปอบได้ยุ่นบาปตะกี้
มาแล้วประมาณ60%ตอนนี้
มันขึ้นมาเบิดแล้ว
ข่อยข่อยไปกับพ่อใหญ่ข่อยตะกี้
เอาเหลือแต่ความเมานิดนึง
อืม
บ่เราปราบได้
มันเมามันเว้าหวานมันก็แม่นเนียนอยู่ไป
เดินไปหาอาจารย์เนาะ
อืม
พาหาอาจารย์นี่ก็
มัดไว้
บ่ฮู้เรื่องจังดอกข่อย
หูเรียงแล้วว่าบัดนี้หูจักคนหูหูเรียงแล้วว่าบัดนี้หูจักคนน่ะบ่หูจักเจ้าของน่ะบ่ล่าล่า
อันนี้แม่เฒ่าเว้านำเด้ล่าล่าล่าว่ากูจักอยู่กูจักอยู่
อันนี้ อันนี้ปลายเมาอะนะ ต้นผู้มันสิพาหนีมันไปแล้ว
มันไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
มันเห็นพวกเฮามามันลองเบิ่งเถอะเลยแก้วของแท้ตัวนั้น
แต่ว่าอีนี่น้อยมันเล่นน้ำ
มันหนีแล้วว่าบัดนี้
บ่เห็นแต่บ่แล้วเห็นแต่กี้อยู่นี่บ่เห็น
อืม
แต่กี้ข่อยเห็นแต่กี้เห็นอาจารย์ยืนอยู่นี่มันเอื้อนข่อยอยู่หั่น
เออ
ข่อยบ่ไปนำยายท่อนดึงไว้
ยังสิเล่นไปอยู่
ดึงดึงไว้แต่ว่าสิฮู้แต่ว่าสิสู้กับเขา
แต่ว่าสิไปสิไปนำเขาเขาดึงไปดิ
โอ้อันมันแห้งๆมันมาดึงนั่น
เขาดึงนี่
มันมันดึงว่ามันแห้งๆอะ
เขาดึงไป
เป็นจังไดบัดเจออาจารย์แก้วเป็นจังไดล่ะเจออาจารย์แก้วเป็นแนวใดบัดยังก็ไปแบบบ่ส่งข่าวเลยแหละเลยลองเบิ่งกับอาจารย์แก้ว
หยาดเฮามันเฮามันมันแห้ง
เหรียญครุฑนั่นคันมีเก็บไว้ เหรียญพญาครุฑนั่น
เมื่อย
เงินเหรียญห้า
เงินเหรียญห้าห้าเหลี่ยม
โบราณ
เอาน้ำมากินเลยเมื่อย
ลองดึง
เก็บไว้
ก่อนไว้ยัง
ตู้ข่อยมีอยู่สี่เหรียญนี่ให้หน้า
ข่อยมีหาเหรียญขุดนั่น
สี่หรือห้า
ห้าเอาใส่รถตู้รถเก๋งรถขั้นขาวกระตูก็พอตูเป็นผู้ถือนี่ตัวนึงนั่นน่ะเงินเหรียญหากาขุดเก้าเหลี่ยม หรือมุนม่นหมูเจ้ามีเอาไว้โลด คุดนี่
เรียนหากาคุณเก่าเหลี่ยมบ่
แม่น
จักเหลี่ยมก็ได้ว่าแต่เป็นเหรียญขุด
ขอมเป็นขุด
อันนี้ขุดก็พระเจ้าแผ่นดินนี่นี่แม่นบ่พระเจ้าอีหยังแม่นรอด
เหรียญแต่ข้าวหาไว้เด้อ
นี่ดิอยู่เป็นมันเป็นเหรียญขุด
เก่าก็เก่า
เขาช่วงข่อยนอนอยู่เนี่ยไม่ไงนี่ เขาจะมาดึงข่อยเด้
อืม
ว่าเขาไม่ไงยกข่อยเคยพ่อสอนยี่สิบสี่เขาจะมาดึงข่อยไป อาจารย์ที่วัดเพราะว่าเขาจะดึงข่อยไปข่อยไปน้ำเผาเด้เนี่ยกูลูกขึ้นเนี่ย
โอ้แต่แต่แต่เพิ่นเป็นเพียที่แรก
กูเป็น
กะอาจารย์นี่ก่อนนี่ซักอันนี้จาเป็นซักอันนี้จาตายให้มันหลอดขึ้นมาเล็บมือมันดำมันอยู่หมดแล้ว สิไปมีแต่สิไป นั่นแหละ นั่นแหละกับอาจารย์นี่ก่อนนี่แหละเอามันอยู่ถ้าเอาไปโรงพยาบาลนี่ทอเขาเด็กเขาตายกับบานกับมาเฮ็ดนะอาจารย์นี่ก่อนพอทานหน่อยนี่แหละเอาพระมาสวดเก่าหงซักอันนี้จาเป็นอันนี้จาตายให้มันเป็นอยู่บันโปโลเนาะเล็บมือมันอยู่มันดำก็เลยเอามาหาแม่บ้านนี่เอามาหาแม่บ่ฮู้จักเนาะบัดก็เลยไปหาอาจารย์นี่ก่อนฮอดประตูโค้งวัดนั่นบ่มีเลยแต่กี้มันแห่มาสิมาเอาข่อยไปอยู่เขามีแต่เฮียนหลังงามๆว่าซั่นพอดีเขาเขตวัดบ้านหนองมาแซวน่ะบ่เห็นหยังเลย มันหนีไปเลย
ข่อยก็รอดนำอาจารย์นี่ก่อนเขาใส่ข่อย
อาจารย์นี่ก่อน
เนี่ยมีหลังงานดิมีแต่เงี้ยก็ยังสบายไม่ยังไปอยู่ไปส่วนไปอยู่เขาส่วนไป
มันจะมองไหนแล้ว
บ่จัก
เขาส่วนไป
เออไปฮอดเป็นอย่างเมื่อไป
เออกับอาจารย์นี่ก่อนเมาขึ้นเบิดอันนี้ อันนี้ อันนี้ก็เป็นแนวนี้เอาไปหาอาจารย์นี่ก่อน
แล้วพ่อมันไหนไป
เนี่ยบ่บ่จักบ่จัก
เออมันเป็นแต่ตาแต่ก่อน
เป็นตั้งแต่10แต่แบบน้อยๆพุ่นหนูก็เห็น
มันเป็นมาแต่นึงอยู่ที่
เป็นมาก่อนก่อนสิได้ลูกได้เมียก่อนจะแต่งงานเนาะ
บ่แต่งงานแล้ว
หรือแต่งงานก็
โอ้บ่ทันได้
บ่ทันได้แต่งจะแต่งเพิ่งเป็นผู้สาว
อืม
เป็นผู้สาวผู้บ่าว
เออนั่นแหละ
นั่นแหละแม่มซ้ำใดบ่แม่นสิซ้ำอีนางบ่น้อยกว่าอีนางนั่นหน่อยนึงเนาะแม่เนาะยังจำได้อยู่ของแม่มก่อนสิฮู้หนูก็ไปหนูก็ออกจากตีนเข้ามาโค้งแล้วตะกี้อาจารย์นิกรเราอยู่บ้านอันอิหยังก็ดงเจริญหนูวิทย์จากตีนเข้ามาโค้งหนูเว้าว่าเป็นคนใส่หนูบอกว่าเล็บมือเล็บตีนหนูก็ดำแหลกำเขาเบิดน่ะอูให้หนูไปกดเงินนำเราเราก็เลยมาเว้าสู่แม่หนูฟัง เขาเจ้าก็พาไปหนูก็รอดมาแต่พุ่นแหละ
คือเมื่อยเลยวะ
เมื่อยตัวเนาะสู้กับแนวนี่ก็ย้อนข่อยมือข่อยไปลำทรงดวงวิญญาณนั่นข่อยหนักกว่าเจ้าอีก แต่ว่าข่อยบ่ได้บืนเด้ข่อยแฮ่งข่อยแฮ่งอ่อน อันนี้บ่มีผู้ใดมาดึงคือมันอ่อนแบบมันหายใจบ่ติดเลยมีแต่สิใจขาด อันนี้มีแต่สิไปแต่ของหนูน่ะมันนิ่ง
ตอนดึงกันยายทอดก็ดึงไว้อยู่ แต่ว่าเราดึงกันมันก็มื่นนะสู้เขาบ่ได้
มันแห้ง
จะมามันแห้งอันเนี่ยเขาดึงมันได้มันแน่มัน
เห็นบ่พี่อ้ายมันจับแขนเอามันนอนลงเลยพี่อ้ายมันฟึดเอาช่วงนั้น
ยังพอสูว่า
พระอีพอหรือพระน่ะแอ
พระพระน่ะเอแต่ว่าอัน
ขุดหนู
เออพูดเฮาคันเฮาเอามาใส่เต็มดวงเฮาฮู้จักนี่มันไปแล้ว
นั่นล่ะหาไว้ หาไว้
เด้อขุดเงินเหรียญ
แล้วใส่กรอบใส่หยังไว้ เอาไว้ถ้าเขียนข้อ
เฮาใส่พุ่นล่ะ เงินเหรียญหาเหรียญใหญ่ๆน่ะ
แต่ว่าข่อยขาดตัวอย่างเดียวข่อยลืมบักหลอด
ตะกรุดแออยู่ไสเอิ้นข้อยก็สิถามว่าตะกรุดเจ้าอยู่ไส
ลง
อยู่ไส
ลงพอผมมาข่อยอยู่เฮือนข่อยบ่ได้ใส่อยู่
นั่น ตะกี้แล้วมีตะกรุดแอวสีเหลืองพันอยู่นี่ตลอด
อยู่ผานางค่อยเล่าให้ข่อย
อยู่ไสล่ะเดี๋ยวนี้อยู่เฮียนนี่บ่
เรื่องเฮือน
เออเอามา
ไปให้แน่แป๋วอีพ่อไปเอาอยู่หม้องใด
หลวงพ่อ
ให้แน่แป๋วพาไปเอา ปกติเลยใส่สีเหลืองนี่ตะกรุดสีเหลืองแล้วก็พันหัวมันดำๆหัวตะกรุดน่ะ
ใส่ไว้ใส่ไว้
หนูเห็นหน้าใส่ตลอด
ตะกรุดเขียนเดียวหลวงพ่อผมมา
มีหัวบ่นอนบ่มีบ่น่ะแป๋ว
ยังอยู่บ่เก็บไว้
เราใส่ตลอดเด้นั่น
อยู่หัวเตียงน่ะบ่ได้ใส่ตะพัดแต่แม่ไปมาบ่ได้ใส่เดียวบ่
มีหัวบ่นอนบ่ทิ่มดอก
หลวงพ่อผมมาอยู่ผานางค่อยไปอีกอำเภอเชียงใหม่หัวเตียงเลยอยู่
หัวเตียงมันจะหัวเตียงมันแห้ง
อย่าไปทั่วที่ทั่วแดนกันเจ้าของไว้บาดนี้
แต่ว่าเดี๋ยวมันมามันเป็นแนวได้แนวนี้มันของผู้ป่าบ่พอบ่ไปโดดเนี่ย
มันบ่มีผู้ขอเจ้าคนน้อย
มันมันมันนี่แนวนี้ว่าหั่นบ่
อุ้ย
มันบักล่าได้หนีว่าหั่น
เออ
มันมีแนวนี้มันไป
จนเมื่อยแล้วจนบ่ไหวแล้วเอิ้นมาของกูท้องคนอีกสามกับน้อยๆนี่
เอาเอาบ่สู้
พูดมันสิลงห่วยพุ่นบาทไปฝ่าแลนเมื่อเอิ้นพ่อบ่เนี่ยเออกันตัวเตี้ยมันสิไปจ้างเพราะว่าพ่อก็ได้บัดเทื่อไปทางนี้ยังก็ห่วยคุ้มกันที่บาท
เออ
คันแม่นบ่โทรหาน้าแอผมแม่นก็บ่ฮู้เด้
เออ
ว่าสิน้าแอไปเฮ็ดรถให้
ว่าสิ
น้าแอเพิ่นบอกว่าในลาสิโดดสะพานว่าซั่นเอ้า
แม่ก็ว่าแม่นน่ะแออยู่บ้านเฮา
อือว่าแม่นเราอยู่น่ะบ้านคือกันเกียบแม่นเฮาบ่โทรมาเนาะจะแม่นมันจองใส่กัน
เออมันจองใส่กันก็เลย
เกียบแม่นบ่โทรหาน้าแออีพ่อล่ะโทร
อืมโทรหาน่ะแอ
นั่นน่ะเว้ยยังยำกันอยู่
มันจองใส่กันบ่ซั่นก็คือนอนแล้วเนาะเฮาปานนี้
คันแม่นหมู่ข่อยบ่มาหมู่เจ้าก็สิกุมอยู่นี่ล่ะกุมอยู่เบิดคืนล่ะกุมสิกุมกันอยู่เบิดคืน
สรุปแล้วพระอีพ่อแม่นบ่
พระพระน่ะเอคือพระไผมาของของน่ะเอคือพอมึงวะ
ของน่ะแอบ่หรือของอีพ่อพระไผพระไผ
พระน่ะแอบ่ของน่ะแอบ่เออ
บ่
เอาไว้
ใส่ไว้นี่ล่ะมื้อ
เอาไว้ใช้คนหนาจังเอาเมื่อ
มื้ออื่นพู้นจั่งอันนี้ มื้ออื่นไปหาอาจารย์นิกรแล้วจั่งขึ้นมาเอา
อืม
ให้น้าแออั่นบอกครุฑเพิ่นนำ
ว่าเก็บไว้หั่นก่อนก็ได้
เออมาจั่งมาเอา เรามาแต่ธุระจั่งมาเอา
ไว้สักสามมื้อ
นี่แหละคือเราเห็นในหนังเห็นบ่ผีจั่งซี้เอานี่มาใส่เข้าไปนี่แหละ
นี่นะ
นี่แหละบ่เชื่อบ่ลบหลู่ก็ยังว่าของแนว
คันซั้นสังเกตเบิ่งเด้อธนาคารใดถ้าบ่มีรูปครุฑนั่นบ่แม่นธนาคาร เขาเจ้าสิเอาครุฑขึ้นไปไว้เลยกันทุกอย่าง
สมหมู่เจ้าสิมาฮอดที่แห่งมันอัน
อืม
พญาครุฑนั่น
ซ้ำ
พญา
มีเบิด
สิได้แล่นไป
ครุฑนี่กันได้ทุกอย่าง
อืม
จังว่าอั่นเงินเหรียญห้ามีเก้าเหลี่ยมมีอันนี้พ่อใหญ่บานล่ะให้ข้อยนี่อีหล่าพ่อเอามูลไว้ให้ตัวข้อยก็เก็บไว้นี่ ติดรถติดหยังครุฑนี่
เหรียญหาแต่เก่า
เออบ่อึดบาดนี้มันหายากแล้วบาดนี้
เก้าเหลี่ยมมันบ่ค่อยมีดอกอันอันเป็นอัน
อืม เงินเหรียญ
บ่เก็บอยู่เรือนพวกแม่มักเก็บเงินเหรียญ
เด้เนาะ
เงินเหรียญบาทเก่าๆแก่ๆข้อยเก็บไว้พ่อใหญ่เอาให้ขวดพี่ข้อยแพงไว้จังว่าได้ได้เหรียญห้ามันมันมันมี
เก่าสะสมอยู่
เหรียญมาแต่เก่าสิเหรียญบักใหญ่
แม่นเหรียญใหญ่ๆเหรียญส่ำนี่
โอ้เมื่อยเว้ย
กาขูดอืมบักใหญ่
คือเมื่อยแต่ว่า
ใหญ่
เมื่อยตั่วเนาะงัดกันกับมันลองเบิ่งซะแหล้ว
บ่เมื่อยบ่
มันกินเจ้าไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เล่นนำมัน
เอาดมเอาดมยานี่หามาล่ะ
ตั่วบักหนึ่งหั้น
เล่นนำเขาถึงก็เมื่อยนั่นตั่ว
เอารูปคอเอารูปหยัง
เมื่อยมันบ่ถึงบ่เฮ้ยฮะ
บ่กินกินเหล้ามันคนต่างคนละอย่างเด้ก็กินเหล้าเมานี่คนละอย่างเด้
มันต่างกันเนาะ
ก็นั่นล่ะกินเมื่อยมันบ่ถึงบ่หรือจังใดเอาอีกอยู่บ่กูเดียวให้ เอาอยู่บ่
เอามาจากสูตรเด้เนี่ยย่างเอาเนื้อย่างมาจากสูตรเด้
เนื้อย่างเอาเนื้อย่างมาจักสดอยู่เรือนพู้นแหล้ว
โอ้เนื้อย่างบ่อยู่ไสล่ะ
บ่ได้เอามานำแหละบ่ได้คิดแหละ
เอางี้ซะเฮ้ยกูเลี้ยงชุดหนึ่งอยู่มาม่าในตู้กินก่อนมื้อนี้นะฮะอาบน้ำอาบท่าถ้าว่าสวงว่าเศร้ารู้เรื่องคนแล้วนั่น
อืม
เขาไปแล้วนั่น
รู้เรื่อง
อืมอาบน้ำท่าพักผ่อน
รู้เรื่องแล้ว
ไปทำกูไปทำหนีนี่มึงจะแล่นหนีไปไสอีก
แต่ว่าผมว่าจักหน้าเด้เขาพาพาดึงไปน่ะ
อันนั้นผู้หญิงหรือผู้ชายบัดเด็กน้อย
หน้าเด้ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายล่ะไปเล็กน้อยก็เล่นน้ำใส่เอาซ่าอยู่หั่น
เด็กน้อย
เออ
มึงก็อยากลงไปหาเขาสมบัติ
เอาก็ไปเล่นน้ำเขาเนาะเขาดึงไป
โว้ย
อืมมันดึงไปมันก็สิไปนำเขาจะเห็นบ่
โอ้
ย้ายมาแล้วก็ดึงย้ายมันก็ดึงเข้ามันเขาก็
แล้วก็สี่บอกอยู่ว่ายืนยิ้มเนี่ยหมู่ก็เลี้ยวหามันสั่นหมู่ก็ได้ยังสิใช้
เออ
หายอะค่ะมันว่า
แต่อาจารย์ยืนอยู่นี่ก็เออก็ยืนอยู่พุ่นมันยืนยิ้มอยู่พุ่นก็ยังว่าเออบ่มีไผบ่มีไผเห็นคือข่อยเด้บ่
โอ้
นี่นี่มันนี่บ่เห็นดอกบัดนี้เขาว่า
เห็น
มันไปแล้ว
บ่บ่เห็นนี่
มันหนีแล้วบัดนี้บ่เห็นบัดนี้
ของมันเพิกหนีพอแห้งล่ะ
อืม
พวกเอื้อยมาเนี่ยมันก็พาแล้ว ของแท้แล้ว ของแท้แล้ว
เหยียบคอมันมึง
อืมเฮ้ยได้สิเหยียบคอมันเอามันตายพุ่นแหละของแนวนี่อืมบ่
นี่ล่ะของแนวนี้บ่ถือกับไผบ่มีผู้ใดจัก ไปหาอาบน้ำหน้าซ้ำตู้บ่ทันได้เมื่อ
ไป
มื้ออื่นตู้ข่อยสิไปร้อยเอ็ด
อาบน้ำแล้วเหรอบ่นี่
ฮะ
น้ำไม่อาบอยู่
อาบตัวเพิ่นอาบให้แล้วเทแล้วบางนึงหันอาบแล้วเด้
บ่อาบก็นอนโลด เอาเสือเอาเสือมานุ่งแป๋วเอาเสือ
หลอดหัวเตียงไม่ข่อยเนี่ย
มีอยู่ดอกอยู่หัวเตียงนั่นน่ะตะกรุดเหลืองแล้วนั่นยกมือใส่หัวบอกเพิ่นแน่ล่ะน่ะแป๋ว
อันนี้มาแต่ลงพอมาบ่นี่พาน้ำค่อยนี่ขอมา
โอ้มันหาหมามียาสู
โตจริงแล้วนี่เขาไป
มันจักคนคนมันก็ย่านเลยวันนี้มันก็ได้มันหันมัน
แม่เด็ดใบหน้าไปไหนจักเก้าใบเน็ดไว้เป็นใบเป็นใบเก้าใบบ่ซั่นก็หักไปโลดเอองาหนึ่งก็พอหักงาหนึ่งก็พอ
เซ่กุ้มเซ่เขาน้ำมันขันเฉพาะมันหลีกน้ำ
เห็นเห็นน้ำหลีกเลยติ
ข่อยบ่จักเด้
ไอ้ร้อนมันว่ามันจากน้ำอยู่
เป็นตาหนายเนาะ
ผู้ใดจังหน้า
เอา
ข่อยบ่จักเด้ข่อยบ่จักเด้
มันมันเข้าอือว่า
เอาที่หน้าให้หลังจะเป็นยังไงหนามบักทันมาหามันเลยถือมันเลยมึงที่หนีบ่หนีกูจะฟาดมึงได้หนามนี่วะนั่น
แม่นน้ำเล็บแมวน้ำมันขั้นนั่นแหละทื่นมาเลย
เฉพาะมันสิเซ่เออสู้นอนๆแล้ว
นี่
เต้นดอก
กับอันนี้ ถ้าเป็นนี่แล่นหาโลดนี่
บ่จัก
ของดี
หนังจิ๋วไว้เด้อมันย่านหนามบักทันไว้
โอ้ย
น้ำบักท่านน้ำเล็บแมวที่เป็นน้ำกับนี่ละหามาแห่ไปโลด
โอ้โอ้โอ้
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้าที่มันคือไหลมานี่
มันพิงรถอันนั้นก็ได้
ไหลอีกได้อพอนั่น
เอายับไปอีก
รถเมื่อกี้ใช้เกียร์ว่างไว้
อ้าวรถสิไหลอันกัน
ถอยรถเขาออกเลย
เอาไหลอีกแล้วเด้นั่น
ไหลอีก
มันไหลอีกแล้วนั่น
ห่วย
ใส่เบียร์อยู่ใส่เอาเบียร์มาถอนเนี่ย
มันหันบ่
ใส่เบียร์มาถอนเนี่ย
เอามาสร้างเป็นให้อยู่ดีก็
สองขวดคือแลนหนี้
เอาเบียร์มาถอนเนี่ยซื้อนี่เด้อบัดนี้
นั่นเด้เบียร์น่ะยังอยู่หมด
เอาไปซื้อมาให้เราได้
เอาเบียร์มาถอนเนี่ย
อ้าวแล้วก็สิเป็นรถกระไหลบัดนี้
ถอนเอาไป
เจ้าเจ้าเรานี่คิ้วไหล
แต่ละน่ะเปียวเห็นแล้วบ่ล่ะ
แม่นอยู่
พูดแล้วไปเหือนเพิ่นพูดแล้ว
ตะกูตอนผมว่าน้ำหลวงพ่อผมมาเด้
อืมยังจำได้กูดี
หลวงพ่อผมมาผานางค่อย
เฮ้ยไปลุก
เมื่อเมื่อเฮือนไปหาไป
ไปอาบน้ำ
แม่น้องอีอยู่รถไหลมันจังไหน
ไปเอาไปโตมันแดงมันใหญ่
อืม
ยางไปไปยังบ่.